คนที่ว่าใช้เงินเจ้าของโดยการที่ระมัดระวัง สิซื้ออิหยังเนี่ย คิดแล้วคิดอีกนี่ บ่แม่นเขาเป็นคนขี้ถี่เด้ เพราะว่าเขาฮู้คุณค่าของเงิน เงินนี่มันก็บ่ได้สำคัญอิหยังมากมายดอก แต่ว่าขาดมันบ่ได้ คันขาดมันนี่ลำบากหลายเติบเด้อ เรื่องเงินนี่ คนแบบนี้น่ะ เขาเป็นคนที่บ่หวังเพิ่งผู้ใดเด้ เขาสู้ด้วยตัวเจ้าของเอง คันบ่เข้าตาจนอีหลี เขาสิบ่หวังเพิ่งผู้ใด คนนิสัยแนวเนี่ย การหาเงินซุมื้อนี้นี่หายากแท้เด้อ กว่าสิได้แต่ละบาทแต่ละเบี้ยนี่ เลือดตาย้อยพู้นแหล้ว หามาได้เขาต้องคิดแล้วคิดอีกว่าเขาต้องใช้จ่ายอิหยังให้มันเซฟที่สุด คนนิสัยแนวนี้คือคนสู้มาด้วยตัวคนเดียว เขาบ่ยอมเพิ่งพาอาศัยผู้ใดดอก เพราะว่าเขาบ่อยากให้เป็นขี้ปากคน คนที่ว่าใช้เงินแบบระมัดระวังนี่คือคนผ่านประสบการณ์มาหลายแล้วเด้ ในการใช้จ่ายของเงินนี่ เขาฮู้ว่าการบ่มีเงินใช้มันลำบากส่ำใด ต้องผ่านมาซุแนวแล้วจั่งคือได้จั่งซี้ ผ่านฮอดประสบการณ์ไปขอให้ผู้อื่นซ่อยเหลือ แล้วถืกผู้อื่นดูถูก ถืกผู้อื่นว่าให้ส่ำใด เวลาเขามีเงินเขาจั่งกล้าใช้แบบระมัดระวังปานนั้น เฮาบ่ฮู้ความคิดเขา เฮาบ่ฮู้การใช้จ่ายของเขา เฮาจะฟ้าวไปว่าเขาขี้ถี่ คนขี้ถี่กับคนใช้เงินระมัดระวังนี่มันต่างกันอยู่ พยายามซอมเบิ่งดีๆ แม่นอยู่ดอก ห่าลางคนมีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้องรวย พอได้อาศัยไผเพิ่งได้ แต่ว่าคนคนนั้นเขาอาจสิบ่มีผู้ใดได้เพิ่งเลย เขาอาจสิเพิ่งเจ้าของ เพราะฉะนั้นเงินแต่ละบาทเขาหามาได้นี่ เขาสิระมัดระวังหลายเติบ เขาฮู้คุณค่าของเงิน อันผู้เฮานี่บ่ฮู้จักนำเขาก็อย่าไปเว้า โอ้ย เงินทองมันของหายากก็แม่นอยู่ บ่ตายก็หาใหม่ได้ หามาหยังคักหยังแน่แท้เงินนั่น ตายไปเอาไปนำบ่ได้ ข้อยซังๆ เด้อคนว่าจั่งซี้ มันก็แม่นอยู่ บ่ตายก็หาใหม่ได้ เงินก็ได้ ตายไปก็เอาไปบ่ได้ เงินนี่เข้าใจอยู่ดอก แต่ว่าบ่มีเงินใช้นี่มันสิตาย เข้าใจบ่เดี๋ยวนี้ พี่น้องป้องปาย พ่อแม่ข้อยบ่ได้รวยพอปานนั้น พอสิแบมือขอเอา ขอเอาเนาะ อยากได้หยังก็หาเอา อยากได้แนวใดก็หาเอา อยากอิหยังก็ซื้อกินเอา บ่มีผู้ใดมาป้อนใส่มือให้คักปานนั้นเด้ สั่วสิได้มาแต่ละบาทละเบี้ยว่าซั่น ผู้ลางคนว่าซั่น ถืกเจ้านายด่าคือจั่งหมานี่ ก็อดเอา ก็ย้อนเงินตัวเดียวนี่ล่ะ สั่วสิได้เงินเขาเจ้าใช้ก็ได้ หนักปานใดก็อดเอา ถืกเพื่อนร่วมงานเว้าทับถมคักปานใดก็อดเอา ก็เพียงเงินนี่ล่ะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินของเขาน่ะ เขาเลยต้องระมัดระวัง หมู่เจ้าเชื่อข้อยนี่ อย่าจะไปว่าเขาขี้ถี่ คนขี้ถี่คือคนบ่อยากจกซอยหมู่ คันผู้ใดบ่เคยลำบากย้อนบ่มีเงินใช้ บ่เข้าใจหม่องนี้ดอก มันหายาก ยากแท้เด้หาเงินนั่น คันผู้ใดหาง่ายก็สาธุ ถือว่าโชคดีไป หาง่ายใช้จ่ายสะดวก แต่ว่าคนผู้เขาเจ้าหายากๆ เนี่ย สั่วสิได้มาแต่ละบาทนี่ สิใช้จ่ายมันก็ต้องคิดแล้วคิดอีกเนี่ยเป็นธรรมดา ไปว่ากันบ่ได้ แม่นบ่ซั่นน่ะ เอา แม่นคือความข้อยว่าบ่ซั่น เนาะ